สวัสดีทุกคนค่ะ ที่จริงเรามาถึงตั้งแต่วันที่ 2 นะคะ แต่ว่าเพลียมากๆเลยนะทุกคน วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเดินทางตั้งแต่จากสุวรรณภูมินะคะ ไปถึงสิงคโปร์ต่อเครื่องนะคะ แล้วก็เครื่องจาก ต่อเครื่องที่สิงคโปร์ไปที่โกลด์โคสต์นะคะ เมืองที่ดิฉันอยู่นะทุกคนนะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้นั่งนะคะ สายการบินของสกูตเนาะ gate ที่ไปขึ้นจากสุวรรณภูมิ Bangkok to สิงคโปร์ก็จะเป็น gate E9 นะคะ E9 นะคะทุกคนสกูตนั่งไปก็ประมาณ 2 ชั่วโมงหน่อยๆเนาะเนี่ยค่ะบนเครื่องนะคะก็จะอบอวลด้วยทะเลหมอกนะคะ ก่อนที่จะนำเครื่องลงเนาะก็จะเจอทะเลหมอกอันนี้ค่ะสวยงามทีเดียวนะคะ flight นี้นะคะเราก็จองไว้นานแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็ลืมเลยนะคะว่า ไม่ได้ซื้อข้าว บนเครื่องบินนะคะ ปกติเวลาเราจองอย่างเงี้ยค่ะ แฟนเป็นคนจองละก็จองด้วยกันนะคะ อันนี้คือท่าเรือสิงคโปร์เนาะ เขาจะซื้อข้าวเป็นเซตนะคะ ก็จะมีข้าวอะไรก็เลือกไป แล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็มี snack ด้วย มันจะ 17 เหรียญไง แต่ถ้าเรามาซื้อบนเครื่องอะค่ะมันจะ 20 เหรียญ แต่ว่า ด้วยจากเงินที่เรามี พอดีพอดีเลย มันมีเมนูหนึ่งที่ ขานี้เรากินไอเนี่ยค่ะ กิน เขาเรียกว่าอะไรนะ บะหมี่นิชชินต้มยำเรากิน 6 เหรียญแล้วเราก็เอา อะไรที่จากเมืองไทยอะใส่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 ก็คือ แคบหมูเนาะใส่เข้าไปเยอะๆเลย กินให้หมดก่อนเข้าออสเตรเลียคือห้ามนำอาหารเข้าไปไงอันนี้เครื่องกำลังลงจอดนะทุกคน <laughs> ที่ สิงคโปร์เนาะเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเราจะเล่าให้ฟังว่า ขากรุงเทพสิงคโปร์ก็ไม่มีข้าวกิน ขา สิงคโปร์ไปโกลด์โคสต์ก็ไม่มีข้าวกินแต่แฟนมีไอ้นี่ไง แต่เรากินเยอะแล้วไง จากภาคพื้นดินเราก็กินเตรียมไปแล้วแล้วก็เราก็ถามแอร์นะว่าเนี่ยเอา ticket ให้เราดูก็คือแอร์ก็บอกว่าไม่มี การจองอาหารนะคะพอลงมานะคะทุกคนเราก็จะมานั่งดื่มกาแฟนั่ง ชิลๆนะคะ รอต่อเครื่องนะประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วก็ gate ที่เราจะต้องไปก็คือ D 36เนาะ อันนี้ก็คือทะเลหมอกนะคะ กัปตันก็ปลุกอะค่ะ อีก 40 นาทีจะนำเครื่องลงจอดนะคะ ทะเลหมอกสวยๆนะคะ ที่ออสเตรเลียเนาะทุกคนเนาะ สวยๆมากๆเลยนะคะ เราก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยค่ะทะเลหมอกนะ ก็จะงามๆประมาณนี้นะคะ ขมุกขมุยนะคะทุกคน แล้วก็จะเห็นภาคพื้นดินของประเทศออสเตรเลียนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ เมืองที่ดิฉันอยู่ก็จะเป็นนะคะ Gold Coast นะคะ เมือง Gold Coast นะคะ ใกล้ๆบริสเบนนะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ สวยๆ ทะเล เรียกว่าทะเล Surfer Paradise นะทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนเคยได้ยินก็คงจะนึกออกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเกาะเล็กเกาะน้อยนะคะ ระบุชื่อยัง ขออนุญาตไม่ระบุชื่อไม่ค่อยทราบนะคะ แต่ว่าแถบทั้งแถบเนี่ยค่ะ จะเป็นโกลด์โคสต์เห็นไหมคะ ที่มีตึกใหญ่ๆเนี่ยค่ะโกลด์โคสต์ห้องต่างๆ ห้องพักห้องอะไรก็ราคาสูงมากๆเลยนะทุกคนนะคะ ส่วนพวกคอนโดพวกอะไรอย่าไปแตะเลยค่ะ 2-3 ล้านขึ้นไปของออสเตรเลียนะ เนี่ยค่ะ ลงจอด หลายๆใครๆสงสัยว่าดิฉันพักบ้านอยู่ที่ไหนก็เนี่ยค่ะเมืองนี้เลยนะจ๊ะ แต่นานๆเราจะไปเที่ยวทีนะ เราไม่ค่อยเข้าไปเพราะว่ารถติดเอยอะไรเอยนะคะ แต่ถ้าเราไปก็จะนั่งรถไฟกับ tram เข้าไปเนาะ ก็จะถึงนะคะ ใกล้แล้วจ้า นี่ซูมใกล้ๆเลยนะ เพราะว่าที่เรานั่งมันจะเป็นสองหน้าต่างนะจ๊ะ ใกล้เครื่องยนต์เลย หน้าต่าง โชคดีมากเลยที่นั่งเรามีสองหน้าต่าง <laughs> control ได้ทั้งสองหน้าต่างก็คือมันจะสามารถเปิดปิดได้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าระหว่างเครื่องลงจอดเราก็ต้องเปิดหน้าต่างเนาะ ทางแอร์ทางเจ้าหน้าที่เขาจะมาบอก แต่ส่วนมากไม่ต้องบอกอะเรารู้เองนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆนะจ๊ะ ให้ทุกคนมาชมนะ นะคะ ว่าเป็นยังไงนะที่บ้านของดิฉันอยู่ที่นี่ละจ้าทะเลสวยๆเนี่ยค่ะ ตึก บ้านเมืองของเขาก็จะสวยงามนะคะ นี่ค่ะกัปตันกำลังจะ landing แล้วนะคะ landing ก็ประมาณเดียวๆกันนะคะ ก็ขลุกขลักนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบ ก็คือไม่ได้แบบรุนแรงนะ แต่ว่ารู้เลยว่าแบบเครื่องลงเครื่องบินลำนี้ก็จะเครื่องใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็หนึ่งแถวก็จะมี ในนั้นก็จะมีสามแถวเนาะแถวละสามคนสามที่นั่งอะจ้ะเรานั่งที่แถวที่11นะคะเพื่อนๆ ใกล้ๆห้องน้ำนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกัน นั่งมาก็จะประมาณ 7 ชั่วโมงนะคะ จากสิงคโปร์นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ landing เรียบร้อยนะคะ ตรงมุมนั้นก็จะเป็นป่าเขาลำเนาไพรดีนะไม่เจอจิงโจ้ แต่เขาคงกั้นไว้อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นอุปสรรคในการบินนะ จากนั้นนะคะก็คุณผู้ชายก็จะไปติดต่อ Jetstar นะคะ เพราะว่าเราต้องมีการเคลม refund ของ flight ก่อนหน้านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเรียก Uber กลับบ้านนะทุกคนนะ ก็ติดต่อ Jetstar นี่ก็จะ แจ้งกับพนักงานนะคะ เรื่อง refund เงินคืนนะคะ แกสับสนนะคะ ที่จริงแกเขาคืนมาแล้วนะทุกคน อันนี้ขึ้น Uber มาแล้วนะ Uber นี่มีพนักงานหนุ่มหล่อมารับนะคะ เป็นรถของ Tesla นะ รถระบบไฟฟ้าเงียบมากๆเลยนะทุกคน เป็นรถสีขาว เราบอกแฟนว่าเธอโชคดีมากเลยนะ ที่ได้พ่อหนุ่มคนนี้มารับเรา คือครั้งแรกในการนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็เงียบขนาดนี้ อันนี้เป็นบ้านเมืองของเขานะทุกคน ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ป่าเขาลำเนาไพรนะคะ ออสเตรเลียเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ก็จะมีป่าขนาดนี้ อันนี้ขึ้นทางด่วนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ ก็ถึงบ้านก็ประมาณ 9 โมงค่ะ เรียก Uber Uber มารับ8โมง15นะคะ แล้วก็ให้ Uber ไปจอดที่ Coles ด้วยนะ คุณผู้ชายก็ซื้อมีดโกนหนวดที่เมืองไทยมันไม่มีที่เขาต้องการนะคะ ก็ให้ Uber ไป <laughs> รอประมาณไม่ถึง 5 นาทีอะค่ะ เขาก็ใจดีนะคะ โอเค ทริปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ